อะไรเนี่ย
เมื่อกี้คุณจัดเต็มให้ผมคุณนุ้ยฉันจะพาเธอไปเจอหนุ่มๆหล่อๆแล้วก็ไปแบบเดทเรือคันยักษ์เรือคันยักษ์
เคยได้ยินแต่เรือคายักเคยได้ยินแต่เรือคายัก
แต่เอาเรื่องผู้ชายเราก่อน
อุ้ย
เฮ้ยแจ็คนี่จัดให้พี่เลยเหรอ
ไม่ไว้ใจเลยอะถ้าแจ็คทำนี่คือไม่ค่อยน่าไว้ใจแต่เรือโอเค วันนี้ไม่คิดนะว่าแจ็คจะแบบ ตอบแทนดีเจนุ้ยขนาดนี้นะแบบจัดเซอร์ไพรส์แบบหรู
ปิดตาปิดตาตามมา ปิดตา อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ และนี่คือเซอร์ไพรส์ของดีเจนุ้ยครับ เซอร์ไพรส์ของดีเจนุ้ยครับ